สวัสดีครับวันนี้ผม Pataro ก็จะมาเปิดรายการใหม่นะครับผมก็เป็นรายการพูดไปเรื่อยนะครับจริงๆคือมันไม่มีคอนเทนต์จะลงก็เลยเป็น EP นี้ขึ้นมานะครับ EP นี้ถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็จะเป็นแนวแบบถ้าผมคิดอะไรได้ผมก็จะเอามาลงในนี้เลยละกันอย่างเช่นผมแบบอยากจะสอนแนะนำไลฟ์วิ่งใหม่หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ของผมในเกี่ยวกับเกมนี้อะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ที่หลักๆเราจะมาพูดถึงเรื่องของหัวข้อเรื่องของ U-turn จากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำมานานหรือไม่ได้แบบจริงจังกับ speed มานานนะครับเพราะว่าไปติดอีเกม My Hero เนี่ยแหละก็ติดไปสักพักนึงเลยแหละก็พอผมกลับมาเล่นเนี่ยแม่ง U-turn ไม่ได้เลยเว้ยผมก็เลยต้องไปฝึกในด่านของ Penguin Island คือจะบอกว่าด่าน Penguin Island เนี่ยฝึก U-turn ได้ดีมากเลยนะเว้ยเพราะว่าไอการทำ U-turn เนี่ยมันบางทีบางคนเนี่ยถนัดขวาแต่ว่าพอทำด้านซ้ายเนี่ยมันไม่ถนัดพอบางคนอาจจะถนัดซ้ายแต่ขวาไม่ถนัดอะไรอย่างนี้คือด่านนี้เนี่ยมีให้ฝึกทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายซึ่งผมบอกเลยนะว่าดีมากอันนี้ผมก็เลยมาฝึกในด่านนี้แล้วก็หลังจากที่กลับมาฝึกนะครับผมก็พบว่ามันพลาดบ่อยก็เลยมานั่งสังเกตใหม่อีกทีนึงเพราะว่าตอนที่เล่นตอนก่อนที่จะหยุดเล่นไปสักพักนึงเนี่ยผมก็แบบมันทำได้แบบว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยกลับมามันเริ่มจะรู้สึกยากขึ้นนิดนึงก็เลยเริ่มสังเกตใหม่ว่าทำไมเราถึงพลาดสิ่งที่ผมพบเจอก็คือว่าการกด Super นะครับอันนี้ผมจะพูดสำหรับคนที่ทำ Super ไปแล้วนะคือไอการทำ Super เนี่ยมันจะมี3ระดับนะครับระดับแรกเลยคือกดสั้นเกินไปนะครับคือทำติด Super นะแต่กด Super มันในช่วงที่มันสั้นเกินไปมันก็จะไม่หน้ารถมันจะไม่พุ่งคือต้องกดนานนานกว่านี้อีกนิดนึงนะครับไอจังหวะที่2เนี่ยคือจังหวะที่เราควรจะกดให้ได้ก็คือแบบกดให้ถูกจังหวะนะครับมันจะหน้ารถพุ่งก็คือไม่ควรจะกดสั้นไปถ้าสั้นไปเนี่ยมันจะไม่พุ่งแต่ถ้ากด Super แล้วนานไปเนี่ยอันนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเลยจังหวะ Super น่ะนั่นแหละมันจะทำให้รถมันไหลอันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกตได้นะจาก3อย่างหลักๆเนี่ยก็ลองสังเกตได้นะครับใน U-turn เนี่ยบางรอบของผมมันจะมีแบบ มีหน้ารถแบบพุ่งบ้างมีไหลบ้างมีสะบัดบ้างนะครับจะหลักอาจจะเห็นแค่3แบบนี้เพราะว่ามันก็มีแค่3แบบนี้แหละมันไม่มีแบบไหนหรอกก็คือถ้ากด Super สั้นไปก็ไม่พุ่งกดโอกดแบบตรงก็จะกดตรงจังหวะก็หน้ารถจะพุ่งหรือว่าถ้ากดเลยจังหวะ Super ก็จะสะบัด มีประมาณนี้แล้วก็ส่วนเทคนิคที่เพื่อนๆอยากจะให้ผมสอนที่ผมเคยเห็นเมื่อไอโพสต์เมื่อนานแล้วนะครับไอพวกเทคนิคการ Advanced Quick Turn หรือ Over Dip Over ตัด Boost UFO 5 Boost คือผมก็ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ขอถามแบบเพื่อความมั่นใจทีนึงแล้วกันนะว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำอะไรอีกหรือเปล่าวันนี้ผมมาพูดเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ